โอเคน้องนุ่นสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างน้องนุ่นมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
นุ่นเพิ่งพักร้อนไปหยุดไป4-5 วันไปทำอะไรมา
หนูไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ
จริงหรือเปล่า
<laughs> จริงค่ะไปเชียงคานมาค่ะ
อยู่เชียงคานเหรออากาศดีไหม
ใช่ ดีค่ะฝนตก
พี่ไม่ได้ไปนานมากพี่ชอบไปช่วงฝนตกเพราะว่า
หมอกก็เยอะ
อากาศดีแล้วก็จิบ
มันมีหมอกด้วยนะ
จิบเบียร์เย็นๆนิดนึงเออดีแล้วแหละพักผ่อนบ้างอะไรบ้างเนาะน้องนุ่นจำได้ไหมว่าเดือนที่แล้วเราคุยกันเรื่องอะไรครับ
<laughs> อ่เป็นการถอนมอบฉันทะค่ะของกลุ่มพิเศษนะคะ
ลูกค้ากลุ่มพิเศษ
ใช่ค่ะอย่างสหกรณ์มูลนิธิวัดอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ กรณีที่ หมายถึงว่า
กรณี
ลูกค้ากลุ่มนี้ที่พิเศษคือยังไง
ที่พิเศษก็คือว่าเป็น นิติบุคคลกลุ่มพิเศษค่ะก็คือ เป็นสหกรณ์มูลนิธิวัดสมาคมอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าลูกค้ามาถอนเราต้องเอาไปเช็คใน
อืม
RMLP ก่อนว่าเขาเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่าค่ะ
อืม ก็คือถ้ากรณีที่เขาเอาบัตรประชาชนจริงมาก็คือเราไม่ต้องคอเนาะแต่ถ้าเขาใช้สำเนามาก็คือเราต้องคอ
เขาต้องเอาใช่ ตั้งแต่บาทแรก
ตั้งแต่บัตรแรกเลยโอเคก็ตอนนี้ของเราทำถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับของเดือนนี้เนาะเดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของตัว ข้อห้ามพนักงานตัวทำธุรกรรมแทนลูกค้ารวมทั้งมีเก็บเอกสารลูกค้าต่างๆเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวสัปดาห์ที่แล้วทางพี่ยุทธ BPA ส่งตัว ลงนามให้เราแล้วก็พี่ให้เราอ่านแล้วนะเดี๋ยวน้องนุ่นรบกวนอธิบายพี่ฟังซิในส่วนของข้อห้ามมีตัวไหนบ้างครับ
ก็คือห้ามหนึ่งนะคะห้ามเซ็นแทนลูกค้าค่ะหรือว่าปลอมลายเซ็นนะคะ
อืม
พนักงานก็คือห้ามลงมือ ลายมือชื่อ ทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพื่อทำรายการสมัครประกันชีวิต หรือว่า ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับ
ก็คือแบบนี้มันจะเข้าข่าย ก็คือจะเข้าข่ายปลอมแปลงเอกสารค่ะแล้วก็สองก็คือการเปลี่ยนข้อมูลแทนลูกค้านะคะเช่นพนักงานเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าในระบบแล้วมาเป็น เบอร์ของพนักงานเองค่ะเพื่อรับ
อืม
OTP อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็สามทำประกันแทนลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ได้รับทราบหรือว่ายินยอมมาก่อนค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับแล้วก็มีตัวข้อห้ามมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็คือห้ามพนักงานฝากรับฝากหรือว่าเก็บเอกสารสำคัญทั้งบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหรือว่าเอกสารต่างๆไว้กับตัวพนักงานเองค่ะ
ครับ อ่าน้องนุ่นเคยเห็นตัวนี้ไหม ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ที่ทางส่วนกลางส่งมาล่าสุดโอเคอันนี้ติดอยู่ตรงไหน
เคยเห็น เคยค่ะ ติดอยู่ตรงข้างบน QR code ตรง หน้าเคาน์เตอร์ใช่
QR code โอเคจ้ะ มีอะไรบ้างตอนเนี้ย
มีห้ามฝากเงินห้ามลูกค้าฝากเงินสดหรือว่าโอนเข้าบัญชีของพนักงานหรือทำธุรกรรมแทนนะคะ
ครับ
แล้วก็ห้ามลูกค้าเปิดเผย user password ในการเข้าถึง อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆกับพนักงานใช่ค่ะ
พวกพัดอย่างเงี้ยเนาะพวกพัดอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ห้ามฝากสมุดหรือว่า เช็คเงินสดบัตรเครดิตอย่างนี้กับพนักงานค่ะ
ครับน้องนุ่นรู้ไหมว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราอธิบายคุยกันมาตรงเนี้ยทำไมถึงต้องห้ามตรงนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าป้องกันการเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ ตามนโยบายของธนาคารค่ะเพราะว่าธนาคารไม่มีนโยบายดำเนินกิจกรรมต่างๆดังกล่าวข้างต้นมาค่ะ
อืม เพราะว่าก็ที่เหมือนที่บอกมาเนาะคือทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับลูกค้านะครับก็คือถ้าลูกค้าไม่ได้ทำด้วยตนเองหรือว่าเงินลูกค้าต่างๆเนี่ยครับผมก็คือถ้าเรามีส่วนเกี่ยวข้องถึงตรงนั้นน่ะถือว่าเป็นการทุจริตซึ่งทำให้อาจจะ ถูกไล่ออกได้นะครับก็มันมีความเสี่ยงทั้งลูกค้าตัวเองแล้วก็ธนาคารด้วยนะครับผมโอเคก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะทีนี้ในส่วนของเราก็เท่าที่พี่สังเกตการมาก็ของเราไม่ค่อยมีประเด็นอะไรต่างๆแบบนี้แต่ว่าอยากให้พึงระวังในส่วนของเราด้วย
ค่ะ
เราบางครั้งเราอาจจะ คิดไม่ถึงอย่างสมมติว่าเอาเงินของที่บ้านมาฝากเข้าบัญชีคุณแม่อย่างเงี้ยจริงๆก็ทำไม่ได้ก็คือเขา ลูกคนในครอบครัวถือว่าเป็นลูกค้าก็คือไม่สามารถทำได้นะครับตรงนี้แล้วก็ น้องนุ่นมีคำถามอะไรเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆตรงนี้ไหม
แล้วถ้าสมมติว่า คนในครอบครัวหนูมาถอนเงินแล้วก็กดคิวมาตรงเคาน์เตอร์หนูล่ะคะ
อันนี้ต้องให้บุคคลอื่นทำแทนเรา
ต้องให้เคาน์เตอร์ข้างๆทำแทน
ให้เพื่อนทำแทนใช่ใช่ครับถ้าเป็นก็คือเราไม่สามารถฝากเงินมาได้เนาะแต่ว่าถ้าเขามาทำธุรกรรมที่สาขากลายเป็นว่าเขาวิ่งมาคิวเราใช่ไหมครับก็ต้องรบกวนให้เคาน์เตอร์อื่นทำในการแทนใช่ครับผม
ค่ะ
มีอย่างอื่นมีไหม
ไม่มี
โอเคก็วันนี้ก็น่าจะโอเค น่าจะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวลองทวนให้พี่ฟังซิว่าอะไรต่างๆที่เราคุยกันมาว่ามีข้อห้ามอะไรบ้าง
ห้ามปลอมลายเซ็นเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วก็ไม่ทำประกันแทนลูกค้าค่ะ
อืม โอเคแล้วก็
แล้วก็ห้าม
ที่สติกเกอร์
สติกเกอร์คือลูกค้าฝากเงินสดห้ามรับเงินสดกับลูกค้า หมายถึงว่า
ห้าม
<laughs> ห้ามลูกค้าฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารของ
เออ ของพนักงาน
พนักงานแล้วก็ห้ามลูกค้าเปิดเผย user password กับพนักงาน
ครับ
แล้วก็ห้ามรับฝากสมุดคู่ฝากแล้วก็เช็คเงินสดบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะบัตรกดเงินสดด้วย
อืม โอเคก็ตรงนี้เนาะก็เราด้วยแล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆด้วยนะครับอันนี้ถ้าเห็นว่ามีเพื่อนสอบทุจริตก็คือสามารถแจ้งผ่านตัวส่วนกลางได้หรือว่าผ่านแจ้งผู้จัดการหรือว่าแจ้งทางพี่ได้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนุ่นมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเนาะสักวันที่เท่าไหร่ดีเสาร์ที่เหมือนเดิมเนาะสัก23
กับพนักงาน ได้ค่ะ
วันเสาร์ที่23เดือนกันยาเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากนะคะวันนี้สวัสดีครับ
ได้